วันนี้ผมมาถ่ายรายการอยู่ที่ไหนเฮีย
กำแพงเพชรอำเภอเมืองกำแพงเพชร
เคสนี้บอกแล้วว่า น่าสงสารมาก เหมือนผีเข้าสองคนเลย แล้วพอดีมาเจอคุณยาย ซึ่งคุณยายนี่ป่วยเป็น
สวัสดีค่ะ
เป็นมะเร็ง
ค่ะ
ระยะสุดท้าย
มะเร็ง ระยะรักษาไม่ได้ แล้วออกจากโรงพยาบาลเพื่อมาหาผมสองคน
ค่ะ
แล้วก็เฮียนัท
ค่ะ
ทำไมอยากเจอผมสองคนนะไม่เฮียนัทอ่ะ
เพื่อจะมีวิธีแนะนำ เพื่อไปหายามากิน เพื่ออยากอยากอยู่กับพ่อกับแม่
นี่นะครับทุกคนขอโทษนะตอนนี้คุณหมอบอกว่า มันเป็นระยะสุดท้ายแล้ว แล้วที่บ้านคุณยายมีพ่อมีแม่ป่วยติดเตียง
ไม่ติดเตียงแต่นั่งรถเข็น
นั่งรถเข็น
นั่งรถเข็นสองคนเลย
คนเดียวจ้ะ
คนเดียวและเราเป็นลูกคนเดียวแต่เรามีลูกไม่ใช่เหรอ
ค่ะ มีค่ะ
อ่ะแล้วพรุ่งนี้ต้องต้องไปไหนต่อ
ไปนครสวรรค์
ไปทำอะไร
ไปหาหมอหมอนัด
หมอนัดทำอะไร
ไปดูค่ามะเร็งว่าน้อยหรือมาก
เป็นมากี่ปีแล้วครับ
เป็นตั้งแต่พศหกสิบสอง
สี่ปี
สี่ปี
แล้วได้ข่าวว่าต้องขี่มอไซค์ไปด้วย
เหรอ
ไปหาหมอเนี่ย
ขี่มอไซค์จากกำแพงเพชร
ไปหาหมอ ไปนครสวรรค์
กี่กิโลอะป้า
ร้อยกว่าโล
อุ้ย
ปกติป้าก็ไปหาหมอป้าก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอยู่แล้ว
คนเดียว
จ้ะ
อุ้ยใจสู้คือเราก็ได้ให้แค่กำลังใจ แล้วก็ให้ ช่วยค่าน้ำมันไป ไปฟ้าให้ป้าไป สักพันหนึ่งเฮียนัทสักพันหนึ่ง
ได้
ไปช่วยสมทบกัน
ขอบพระคุณมาก
พี่นัทคะ
ไปไปไปเฮียนัท
ครับผม สุขภาพแข็งแรงสู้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 
บุญกุศล ที่ผมกับเฮียนัทให้ป้าเนี่ยขอส่งให้ ป้าหายวันหายคืนนะผมก็ช่วยได้แค่นี้แหละเพราะ
เป็นพลังใจให้นะคะ
เพราะผมกับเมียผมเฮียนัทภาระผมก็เยอะ มีน้อยก็ช่วยกันน้อยๆมีมากก็ช่วยกันมากผมยังมีไม่มาก
มันเยอะ
แต่ความหวังที่ว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วมาวันนี้แค่ว่า
เป็น เอฟ ซี ผมเฮียนัทแค่นี้
เผื่อว่าจะมีหนทางแนะนำ ให้ไปเอายามากินเพื่อจะได้อยู่ต่อเพื่อจะได้ดูแลพ่อแม่ ออกโรงพยาบาลมาก็เลยรีบมา
ไม่ไม่แต่แต่หมอโรงพยาบาลเขาบอกว่ามันมันไม่มี
ไม่มี ก็เลยคิดว่า ไปโรงพยาบาลแล้ว
ใจกำลังใจ
กำลังใจไงป้า
จะไปหายาหม้อมากิน
กำลังใจอย่างเดียวป่ะ
ผมบอกแล้วว่า
เพื่อจะให้อยู่กับแม่
ยาเทวดาก็คือกำลังใจนี่แหละครับ
กับพ่อ
สำคัญที่สุดครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
คืออะไรอ่ะ
คิดว่าเผื่อจะแบบ
มันไม่ไม่ของชำร่วยเหรอ
เห็นหมอปลาก็รู้จักคนเยอะเผื่อจะแนะนำ
ยาเหรอ
จ้ะ
ตามขั้นตอนของหมอ
เดี๋ยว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  ป้าต้องเชื่อหมอวิทยาศาสตร์เขาแจก
อันนี้ มาแจกตอนที่ไลฟ์สดอยู่ด้วยนะ
เออ ป้าต้องเชื่อหมอวิทยาศาสตร์
จ้ะ
ต้องเชื่อหมอวิทยาศาสตร์ ป้าเชื่อผม
จ้ะ
หมอวิทยาศาสตร์เก่ง
จ้ะ
เก่งมาก
หมอเขานัดป้าก็ต้องไปตามนัด
ไม่เคยผิดนัดถึงป่วยไปไม่ไหวก็ไป
อืม
แล้วป้าทำอาชีพอะไร
ไม่มีอาชีพเพราะว่าทำอะไรไม่ไหว
และสามีป้าล่ะ
ไปอยู่กับเมียน้อย
แล้วแล้วลูกแล้วลูกอ่ะ
ลูกเขาก็ไปอยู่กับแฟนเขา
แต่เขายังช่วยบ้างใช่ไหม
เขาก็ช่วยแค่พาไปหาหมอยามเป็นมากๆแต่ถ้าพอไหวถ้าลูกไม่ค่อย
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ฟ้าเดี๋ยวลองส่งยาผีบอกที่เขาเคยแนะนำให้ไหม เดี๋ยวขอเบอร์ป้าไว้ เผื่อเผื่อเพราะ
เดี๋ยวเอาเบอร์ให้ทีมงานเลยค่ะ
เดี๋ยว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 ผมขอเบอร์ป้าไว้เฮียเมมเบอร์ป้าไว้เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ทีมงานเดี๋ยวทีมงานให้ให้เลย
ส่งไปนู้นมันไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวป้าเบอร์อะไรบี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 เมม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าจำเบอร์ไม่ได้
เพราะว่าเก็บอะไรก็ได้ด้วย
อ่ะป้า
อือหือ
ป้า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 เปิดรหัสป้าอะไร
ไม่มีนั่นได้เลย
มันไม่ติดเนี่ย
ไม่
สองข้าง
เบอร์จำไม่ได้ด้วย
อันนี้ค่ะ
อ่ะ
กดเบอร์มานี่
พระ ศูนย์ ลองโทรดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเมมไว้เดี๋ยว
ไม่มีตังค์
ไม่มี
ไม่มีตังค์ป้า แล้วผมจะรู้เบอร์ไหม
ซิม ซิมหนึ่งก็ได้
ซิมช่อง
นี่ไงเบอร์
อ่ะเอาซิมนี้อ่ะ
แต่เบอร์เนี้ยมันเป็นเบอร์เน็ตอะมันจะ พอไม่กี่เดือนมันก็จะ
มาละเจ็ดสี่สองศูนย์
โอเค
เอาเบอร์นี้นะ โอเคโอเค
แล้วก็อีกอันนึง
พอ
พอแล้วค่ะเบอร์เนี้ย
ไม่มันไม่มันไม่ไม่มันไม่มีตังค์อีกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่อันไม่มีตังค์มันจะเบอร์
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ก็ได้
อันนี้ก็ได้
แต่เดี๋ยวซิมมันลบนะถ้ามันนานแล้วอะไรเน็ตมันหมดอะค่ะ
ซิมมันลบยังไง
เราต้องเปลี่ยนอะไรเบอร์ใหม่อะ
เขา ตั้งใจมาหาเราเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะเขาออกจากโรงพยาบาลเขารีบมาหาเลย
อะไรนะเบอร์ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ หกสองห้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปดอันที่เบอร์ไม่มีกระตัง
อ่าอ่าหนูหนูหนูไม่ไม่ไว้เผื่อเบอร์ตัวอันนี้ไม่ติด
แข็งซะด้วยนะแข็งซะด้วยนะเวลางานเอาไม่ได้นั่นน่ะ
ไม่เลยศูนย์แปดศูนย์เลยนะคะ
ศูนย์แปดศูนย์หกสองห้าเก้า เจ็ดเจ็ดแปด
พี่ป้องอ่ะออกไม่ได้
มันเป็นที่คิดมาเนี่ยคือว่า เผื่อหมอปลาจะช่วยแนะนำ ยาที่สามารถจะให้อยู่ได้อีกอะไรประมาณเนี้ย
อ่าเดี๋ยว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  เดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามคนที่ว่าเขามีสมุนไพรดู
จ้ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรมาหาป้า
จ้ะ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งมาให้นะ
เก็บตังค์ไว้เป็นค่ารถนะคะ
โอเคนะป้าสู้ๆนะ
โอเค อ่าสู้ๆครับ
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายต่ออีกเคสหนึ่งน่ากลัวมากหมอผีไม่ยอมตาย
สู้ๆครับ
ค่ะสู้นะ
โอเค
ก็ติดตามอยู่แต่ว่า
สำคัญก็ดูแล
อยากเจออยู่
ถามเสี่ยนัทไปไหน
ฮะ ไม่เป็นไร
อีกนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีวันนี้มีภารกิจอีกเคสหนึ่งวันนี้มัน วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
สี่
ไป
ตอนนี้
ไปพานกระต่าย
จะสี่โมงเย็นแล้ว
แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะไปเคสป้าที่ดังๆใน ติ๊กต็อก นะ
ป้าที่ขายส้มตำป้าอะไรนะ
ป้าอะไร
สวิง
ป้าสวิง
ป้าสวิงพรุ่งนี้พอดีทีมงานนัดแกไว้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเก็บคลิปไว้ให้ให้ดู
เพราะว่าแกอยากเจอเห็นว่าอายุเก้าสิบแล้วใช่ไหม แกขายส้มตำเลี้ยงคนในครอบครัวไอ้ลูกพิการด้วย
เหรอ
ใช่ไหม
อยากเจอหมอปลาก็เลยพาหมอปลามาเจอป้าสวิงพรุ่งนี้ป้าสวิงเราเจอกันนะคะ
พรุ่งนี้ไปหาป้าสวิง สวัสดีครับ
หนูอยากสั่งค่ะไม่สักครู่นะคะเราต้องสั่งจองในเพจอย่างเดียวเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
โทรไป
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะ
ถ่ายถ่าย
อามามามา
ได้ค่ะได้ค่ะ
อามามามา
มาแม่เข้าไหม
มา
แม่มา
มามามา
หลังค่ะ
อามา
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับสู้ครับครับครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
พี่พี่อีก
คนนึง
ใครใครยังไม่ได้
อ่ะ อ่ะยังไม่ได้ถ่าย
อามามามา
ยังไม่ได้ค่ะ
อามา
ได้เลยค่ะ คู่กับคนสวย
อาในกล้องถ่าย
ใครถ่าย
เอาพา
ใครถ่ายให้คะ
ถ่ายด้วยถ่ายรูป
หาถ่ายแม่สิ
ถ่ายป้าแต่
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ
โชคดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเจอปั๊บไป
เดี๋ยวนัดมีอะไรมาตาม
พูดพูดอะไรก็ได้
ไม่มีอะไรจะพูดพอละ
นิดนิดนึง
เหนื่อย
ฝากถึง อะไรก็ได้
ฝากถึง
ฝากถึงเจดาอย่าเข้าใจผิดบอกด้วย
ฝากถึง ไม่เป็นไรวันนี้มาทำงาน
รักดาคนเดียวบอกด้วย
วันนี้มาช่วยคน
รักทุกคนนะรักทุกคนนะไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นนะ
เอารักคนเดียวก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหม
รักได้รักทุกคน ไปละพอละ
ฝากฝากฝาก
ค่ะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องด้วยนะคะยังไงเอ่อ จะพูดอะไรต่อให้ติดตามแล้วกันว่าเราได้ลงพื้นที่ช่วยคนแต่พรุ่งนี้ต้องไปดูที่ยายสวิงอย่าลืมนะคะต้องตามไปดูว่าเฮียนัทจะไปช่วยยายสวิงได้ยังไงนะคะแล้วก็ ยายจะตำส้มตำอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาให้ดูขอบคุณทุกคนที่เมตตาอย่าลืมนะคะ subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าข้ามโฆษณาเมตตาพวกเราด้วยนะคะ